บทเรียนวิชาภาษาไทยชุดนี้ เป็นบทเรียนการสอนเกี่ยวกับ การอ่านบทร้อยกรอง ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจรูปแบบและองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
สวัสดีค่ะพบกับครูยีนอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะครูยีนจะพานักเรียนเข้าสู่บทเรียนเรื่องการอ่านบทร้อยกรองชนิดต่างๆค่ะ อันดับแรกเรามาดูก่อนนะคะว่าบทร้อยกรองมีความหมายว่าอย่างไรค่ะ บทร้อยกรองนะคะก็คือการแต่งคำประพันธ์ค่ะ ที่มีการเรียบเรียงนะคะ ให้เป็นไปตามแต่ละแบบของคำประพันธ์ชนิดนั้นๆค่ะ ซึ่งเวลาที่เราเนี่ยแต่งออกมาแล้วนะคะ จะมีการใช้สัมผัสคล้องจองนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับชนิดของคำประพันธ์ในแต่ละแบบนะคะคำประพันธ์ที่จัดว่าเป็นคำประพันธ์ประเภทร้อยกรองนะคะ ก็ได้แก่โคลง ฉัน กาบ กลอนนะคะ และร่ายต่างๆนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะครูยินจะพานักเรียนมาเรียนรู้การอ่านบทร้อยกรองนะคะ คือกลอนสุภาพค่ะ กลอนสักวา กาบยานีสิบเอ็ด กาบฉบังสิบหก กาบสุรางคนางยี่สิบแปด และโคลงสี่สุภาพนั่นเองค่ะ เราจะมาเรียนรู้ทั้งวิธีการอ่านแล้วก็ตัวอย่างนะคะในการอ่านเนาะ อันดับแรกนะคะก็คือเรื่องกลอนสุภาพค่ะ กลอนสุภาพเป็นชื่อเรียกนะคะ เป็นอย่างเดียวกันกับกลอนแปดนั่นเองค่ะ นักเรียนบางคนอาจจะได้ยินกลอนแปดมาแล้ว แต่ยังไม่เคยได้ยินคำว่ากลอนสุภาพถูกไหมคะ ครูบอกไว้ตรงนี้เลยนะคะว่าเป็นอย่างเดียวกันค่ะ ที่เขาได้ชื่อว่ากลอนแปดนะคะ ก็คือเขามีแปดคำนะคะในแต่ละวรรคนะคะ ซึ่งเป็นการใช้ถ้อยคำทำนองเรียบๆค่ะ กลอนสุภาพนะคะ ถือว่าเป็นกลอนหลักคำว่ากลอนหลักก็คืออะไรนะคะ กลอนหลักก็คือถ้านักเรียนเข้าใจลักษณะฉันทลักษณ์รูปแบบการแต่งกลอนสุภาพแล้วนะคะ นักเรียนจะสามารถเข้าใจการแต่งกลอนประเภทอื่นๆได้นะคะ อย่างเช่นกลอนสักวานะคะ หรือกลอนเสภากลอนดอกสร้อยนั่นเองค่ะ เอาง่ายๆเข้าใจตัวนี้ก็สามารถเข้าใจกลอนชนิดอื่นๆได้นั่นเองค่ะ วิธีการอ่านกลอนสุภาพหรือกลอนแปดนะคะ ที่ครูเคยบอกไปว่าที่เขาชื่อว่ากลอนแปดใช่ไหมคะ เพราะว่าเขามีในแต่ละวรรคนะคะ มีทั้งหมดแปดคำ แต่นะคะ บางครั้งเวลานักเรียนอ่านเนี่ยมันอาจจะมีแต่ละวรรคอาจจะมีเกินมาเป็นเก้าคำก็มีนะคะ ถ้าเกิดว่าเราแบ่งในกรณีที่มันแต่ละวรรคมีทั้งหมดแปดคำนะคะ ให้อ่านแบ่งเป็น สาม สอง สาม นะคะแต่ถ้าเกิดว่าในวรรคนั้นนะคะ มีทั้งหมดเก้าคำ นักเรียนต้องแบ่งอ่านคำเป็น สาม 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 นะคะ ถ้าเกิดว่านะคะ นักเรียนเนี่ยเวลาอ่านทำนองเสนาะต้องอ่านให้เป็นนะคะ เสียงสูงนะคะ ในสองวรรคแรกนะคะ และเสียงต่ำนะคะ ในสองวรรคหลังนั่นเองค่ะ วิธีการอ่านเป็นทำนองเสนาะนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างกลอนสุภาพกันบ้างดีกว่าค่ะ ให้ดูนะคะว่าครูมีการแบ่งจังหวะในการอ่านอย่างไรบ้างเนาะ อันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซาก แต่ลมปากหวานหูไม่รู้หาย ถึงเจ็บอื่นหมื่นแสนไม่แคลนคลาย เจ็บเจียนตายเพราะเหน็บให้เจ็บใจนะคะ อ่าทีนี้มาลองอ่านแบบที่ไม่มีการแบ่งวรรคตอนกันบ้างดีกว่านะคะ นักเรียนลองอ่านตามครูนะคะ แม่รักลูก ลูกก็รู้อยู่ว่ารัก คนอื่นสักหมื่นแสนไม่แม้นเหมือน จะกินนอนวอนว่าเมตตาเตือน จะจากเรือนร้างแม่ไปแต่ตัว เป็นยังไงกันบ้างคะ ลองอ่านแบ่งวรรคตอนกันถูกต้องหรือเปล่าคะ ต่อไปนะคะเป็นกลอนสักวาค่ะ กลอนสักวานะคะ ในสมัยก่อนเป็นการเล่นค่ะ เป็นการละเล่นโต้ตอบกันนะคะ เป็นบทกลอนระหว่างชายหญิงบ้างนะคะ ระหว่างแบบว่าผู้หญิงกับผู้หญิงผู้ชายกับผู้ชายบ้างนะคะ กลอนสักวาค่ะ มีลักษณะคล้ายกับกลอนสุภาพเกือบจะทุกอย่างนะคะ เพียงแต่มีข้อแตกต่างกันก็คือคำขึ้นต้นและคำลงท้ายนะคะจำไว้นะคะว่ากลอนสักวาขึ้นต้นด้วยคำว่าสักวาเหมือนชื่อของเขาเลยนะคะ และลงท้ายด้วยคำว่าเอยนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูนะคะหลักการอ่าน หลักการอ่านง่ายๆเลยนะคะ ก็คือจะอ่านเหมือนกับกลอนสุภาพหรือกลอนแปดทุกอย่างค่ะ ก็คือถ้าเกิดว่านะคะในวรรคนั้นมีทั้งหมดแปดคำให้อ่านเป็น สาม สอง สาม แต่ถ้าในวรรคนั้นค่ะมีทั้งหมดเก้าคำให้อ่านเป็น สาม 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 นั่นเองค่ะ อ่าเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ กลอนสักวาขึ้นต้นด้วยคำว่าสักวาใช่ไหมคะ และลงท้ายด้วยคำว่าเอยนะคะ สักวาหวานอื่นมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม กลิ่นประเทียบเปรียบดวงพวงพยอม อาจจะน้อมจิตโน้มด้วยโลมลม แม้ล้อยามหยามหยาบไม่ปลาบปลื้ม ดังดูดดื่มบรเพชรต้องเข็ดขม ผู้ดีไพร่ไม่ประกอบชอบอารมณ์ ใครฟังลมเบื่อหน้าระอาเอ่ย เป็นไงกันบ้างคะ อ่านตามครูถูกต้องหรือเปล่าคะ ต่อไปนะคะ เป็นการอ่านคำประพันธ์ประเภทกาบยานีสิบเอ็ดค่ะ ชื่อของเขานะคะ บอกไว้แล้วว่ากาบยานีสิบเอ็ดก็คือมีทั้งหมดสิบเอ็ดคำ นั่นคือวรรคหน้าค่ะ มีห้าคำ และวรรคหลังมีหกคำนะคะ และเขาบอกเขาเลยรวมกันเป็นสิบเอ็ดคำ แต่ในบางกรณีค่ะ ที่เป็นส่วนน้อยนะคะ วรรคหน้าอาจจะมีหกคำก็ได้เช่นกันนะคะ ขึ้นอยู่กับความเห็นของกวีว่าจะทำอย่างไรให้กาบยานีสิบเอ็ดนะคะ มีความไพเราะนั่นเองค่ะ วิธีการอ่านกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะคะที่ครูบอกว่าวรรคหน้ามีห้าคำถูกไหมคะและวรรคหลังมีหกคำการแบ่งช่วงอ่านนะถ้าเกิดว่ามีห้าคำให้แบ่งอ่านเป็นสองและสามนะคะถ้าเกิดว่ามีหกคำให้อ่านเป็นสาม สามนะคะ ต่อไปนะคะมาดูตัวอย่างค่ะกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะคะในกรณีที่วรรคหน้านะคะในกรณีที่ในวรรคหน้าเนี่ยมีห้าคำนะคะให้แบ่งอ่านเป็นสองและสามนะคะแล้วมาอ่านพร้อมกันค่ะ คดีที่มีคู่คือไก่หมูเจ้าสุภา ใครเอาข้าวปลามา ให้สุภาก็ว่าดี ที่แพ้แก้ชนะไม่ถือพระประเวณี ขี้ช่อก็ได้ดีไล่ด่าตีมีอาญานะคะ ต่อไปนะคะตัวอย่างกาพย์ยานีสิบเอ็ดในกรณีที่นะคะวรรคหน้านี่มีหกคำให้แบ่งอ่านเป็นสามกับสามนะคะเรามาอ่านพร้อมกันค่ะ ขี้เกียจคือปลาร้ายจะทำลายให้เรือจม เอาใจเป็นปืนคมยิงระดมให้จมไป จึงจะได้สินค้ามาคือวิชาอันพิสมัย จงหมั่นมั่นหมายใจอย่าได้คร้านการวิชา ต่อไปนะคะเมื่อกี้เราอ่านกาพย์ยานีสิบเอ็ดไปแล้วเราจะมาอ่านกาพย์ฉบังสิบหกนะคะกาพย์ฉบังสิบหกก็ชื่อตามชื่อของเขาเลยค่ะก็คือมีทั้งหมดสิบหกคำนะคะสาเหตุที่ชื่อก็เพราะว่ามีสิบหกคำนะคะในหนึ่งบทจะมีทั้งหมดสามวรรคนะคะก็คือวรรคที่หนึ่งนะคะสองบรรทัดแรกจะมีวรรคหน้าวรรคหลังและบรรทัดที่สองจะมีแค่วรรคหน้าแค่วรรคเดียวนะคะวรรคที่หนึ่งค่ะมีหกพยางค์วรรคที่สองมีสี่พยางค์และวรรคที่สามนะคะมีหกพยางค์รวมกันเป็นสิบหกนะคะก็คือเราก็เลยเรียกว่ากาพย์ฉบังสิบหกนั่นเองค่ะ การอ่านกาพย์ฉบังสิบหกนะคะเขาบอกว่าให้อ่านนะคะแบ่งวรรคละสองคำนะคะวรรคละสองคำคืออ่านทีละสองคำนั่นเองค่ะ เรามาดูวิเรามาดูตัวอย่างนะคะ ในบางครั้งนะคะอาจจะมีคำที่เกินมาเขาบอกว่าถ้าคำที่เกินมานะคะขึ้นอยู่กับความไพเราะที่กวีเนี่ยต้องการจะสร้างสรรค์นะคะโดยเฉพาะวรรคที่หนึ่งค่ะและวรรคที่สามนะคะเขาบอกว่ากวีอาจเพิ่มคำเข้ามาเป็นเจ็ดพยางค์ก็ได้นะคะเพื่อให้เกิดความไพเราะถ้าเกิดว่าวรรคที่หนึ่งหรือวรรคที่สามมีคำเพิ่มเข้ามาเป็นเจ็ดปกติเราจะอ่านเป็นคู่ใช่ไหมคะทีละสองคำถูกไหมแต่ถ้ามันมีเจ็ดคำค่ะให้อ่านเป็นสอง สาม สองนะคะให้อ่านเป็นสอง สาม สอง เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ พระชัยสุริยาภูมี พราพระมเหสี มาที่ในลำสำเภา ข้าวปลาหาไปไม่เบา นารีที่เยา ก็เอาไปในเพตรานะคะ อ่านทีละสอง สอง สอง ยกเว้นวรรคไหนก็ตามที่มีเจ็ดนะคะ เจ็ดคำ เจ็ดพยางค์ให้อ่านเป็น สอง สาม สอง นะคะ ต่อไปค่ะเป็นการอ่านคำประพันธ์ประเภทกาบสุรางคนางยี่สิบแปดนะคะ กาบสุรางคนางยี่สิบแปด ก็คือในหนึ่งบทจะมีทั้งหมด ยี่สิบแปด คำนะคะ และใน ยี่สิบแปด คำในหนึ่งบทเนี่ยจะมีทั้งหมด แปด วรรคนะคะ ซึ่งเป็นวรรคละ สี่ คำ รวมเป็น ยี่สิบแปด พยางค์นะคะ วรรคละ สี่ พยางค์ก็รวมเป็น ยี่สิบแปด พยางค์นั่นเองค่ะ การอ่านกาบสุรางคนางยี่สิบแปดนะคะ ก็คือให้อ่านเป็นวรรคละสองคำนะคะ อ่านเป็นวรรคละสองคำ ดังตัวอย่างที่ครูยกตัวอย่างมานะคะ ก็เรามาอ่านพร้อมกันนะคะ อ่านแบ่งวรรคละสองเนาะ ส่วนสุมาลี วันทาสามี เทวีอยู่งาน เฝ้าอยู่ดูแล เหมือนแต่ก่อนการ ให้พระภูบาล สำราญวิญญา เห็นไหมคะ แบ่งเป็นวรรคละสองสองเนาะ ต่อไปค่ะ เป็นการอ่านคำประพันธ์ประเภทโคลงสี่สุภาพค่ะ โคลงสี่สุภาพนะคะ เป็นโคลงชนิดหนึ่งค่ะ ที่นิยมแต่งมากที่สุดในบรรดาโคลงทั้งหลายนะคะ โคลงสี่สุภาพมีลักษณะพิเศษเฉพาะนะคะ ก็คือมีการบังคับวรรณยุกต์เอกโทนะคะ ซึ่งเราจะใช้ไม้เอกทั้งหมดเจ็ดแห่งนะคะ และโททั้งหมดสี่แห่งในคำประพันธ์หนึ่งบทนั่นเองค่ะ การอ่านโคลงสี่สุภาพนะคะ วรรคหน้านะคะ จะมีทั้งหมดห้าคำถูกไหม ให้เราอ่านเป็นสามและสองนะคะ ส่วนวรรคหลังก็อ่านเป็นคู่นั่นเองค่ะ วรรคหน้าสาม สอง วรรคหลังอ่านเป็นคู่นะคะ เรามาลองอ่านพร้อมกันค่ะ ตัวอย่างนะคะ เสียงลือเสียงเราอ้าง อันใดพี่เอ๋ย เสียงย่อมยอยศใครทั่วล่า สองเขือพี่ หลับไหล ลืมตื่น ลือพี่ สองพี่คิดเองอ้า อย่าได้ถามเผือ เห็นไหมคะว่าครูยีเนี่ยอ่าน สาม สอง และ สอง สอง นะคะ เป็นไงกันบ้างคะวันนี้เรียนการอ่านคำประพันธ์ประเภทบทร้อยกรองกันไปหลายชนิดเลย ครูยีนหวังว่าสิ่งที่นักเรียนเรียนไปวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ในการเรียนของนักเรียนในระดับชั้นที่นักเรียนกำลังเรียนอยู่ แล้วก็ในระดับชั้นที่สูงขึ้นไปนะคะ วันนี้ครูยีนค่ะขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ